เอาไงดีวะ ก็ตอบใจไปแล้วอ่ะ มันแค่ซ้อมเว้ยเข้าใจปะ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ว่าเรา อาสมมุติว่าเราไปซ้อมเราแข่งกันจริงอ่ะแต่พอเราแข่งจริงเราก็เล่นไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เหมือนกันเหมือนกันกลับกันแหละเราซ้อมเรามีแพ้หรือว่าเรารู้ข้อผิดพลาดก็จริงอ่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้ในเมืองนี่เรายังไม่ได้เล่นในเมืองเลยมันยังมีองค์ประกอบอีกหลายอย่างเลยที่ยัง ใครสามารถล่าตัวดุลยโมส่งสำงานภายใน ฮะ ถือว่ารอดระบบฟันไปแทนพ่อมึงอะอะไรอะแล้วเขารู้กูได้แล้วเขาจะรู้จักกูได้ไงอะดุลเชียโบ อะไรอะโอ้ อีใครมาล่าตัวกูอีกเนี่ย มันดีเหรอไอ้บัตรฟาร์มเนี่ย บัตรคูณสองอะครับดีปะ
ครับ
ทุกคนในเมืองต้องการเลยเหรอ
ใช่ครับ
คุ้มกันเตี่ยเร็ว
ใช่เหรอมันใบละแพงมากเหรอหรือว่ามันไม่มีขายแล้วครับหรือว่าไง
มันกินไม่ได้ครับมันหายาก
เตี่ยคุ้มกันเตี่ย
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าไม่
เตี่ยอยู่ไหน
มึงไม่ต้องไม่เขาจะรู้ได้ว่ากูอยู่ไหนอะถูกต้องปะ
เขาบอก stream snipe เต็มระบบได้เลย
พี่อยู่ไหนอะครับ
ไหนใครบอก
เขาเขียนบอก
เขาเขียนเนี่ยในสภาเนี่ย stream snipe เต็มระบบได้เนี่ย
โอ้
เอ้ามีคนเบิกรถไปเต็มเลยระวังเด้อ
ไม่มันมาหาไม่เจอหรอกไม่รู้หรอกอยู่ไหนอะ มาแล้วจ้า กูซวยแล้ว เฮ้ยมันที่ต้องการขนาดเลยเหรออันนี้พี่ถามจริงๆนะอันนี้พี่ไม่รู้นะ
มันหายากครับคุณทองอะมันรอแจกอย่างเดียว
เอ้ยอ้าว ลาก่อนนะเตี่ยหนูจะรักเตี่ยตลอดไป
ไอ้จืดมึงเตรียมรถมาด้วย
อย่าลืม เอามรดกให้หนูด้วยนะ
ไอ้จืด มาเขาโอเคเลย กี่นาทีวะไอ้จืดอ่านให้หน่อยดิกี่นาทีอะ
โอเค แป๊บนึง
อะไรอะ
เขาไม่บอกอ่ะอ๋อ
ไอ้เชี่ยแม่งเลี้ยวมาชนเลยเว้ย
เตี่ยต้องหนีให้ครบ10 นาที
โอ้ชิว10 นาทีทำอะไรกูไม่ได้
เดี๋ยวหนูไปช่วยเดี๋ยวหนูขับไปนะ
ใช่เขาโอเคเลย
เขารายงานทุกอย่างเลยอ่ะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วป้าไอ้เหี้ย แม่งขนาดสไนด์ให้เต็มบบอะคือมันเกินไปมันลุกล้ำพื้นที่ส่วนบุคคลเกินไปปะวะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
<laughs>
กูแจ้งแม่งเลย ฉันว่าพี่หนีรอดปะ
แล้วคนขับไปเต็มเลยที่เขาโอเคนะ
ดาบเปิดไอ้นี่เดิมพันแต้มไม่ดีพี่ว่าพี่รอดวะ ถ้ารถพี่เต็มอย่างเงี้ย พี่ว่าพี่ทำได้วะ
ไอ้มีคนขับไปแล้ว
อยู่ไหนอะไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไร
ขับไปแล้วนี่คือที่ไหนอะ
แก๊งว กำลังขับไปเขาพูดว่าเขาโคเคนอะแก๊งวรสุมอะ แล้ว
โอ้
ไม่ช่วยยังไงดีวะเนี่ย
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยเปิดสักนาทีก็ได้เปิดสักนาทีนึงอะ เพื่อพี่รอดวะ
ใช่ใช่มันต้องมีเปโอ้
ช่วยแน่
ทำมิ่งเฮียจริงรถแม่งติดกึกเลยอ่ะ เออตุ้มตามก็ตายไปแล้วล่ะ ไอ้ตุ้มตามก็ตายแล้วล่ะ
ตีผมว่าพี่ตีอยู่นะพี่ตี
เออ
เฮ้ยเอา
เฮ้ยใครชุบอ่ะ
กูชุบอุ้มศพขึ้นรถไม่ได้วิ่งมาส่งโอ้
ไอ้วิ่งไปส่ง ไอ้วิ่งมาส่ง วิ่งมาส่งได้ไอ้เหี้ยวิ่งมาส่งได้สัตว์หลุดจัดไอ้วิ่งมาส่งไอ้เหี้ยรั่วจัด
ไปแบบ
เอ้ยไปอะไรเนี่ย
ไป
โอ้มึงเห็นไหมนะเขาให้วิ่งไปส่งอ่ะกี่วันถึงอ่ะ
เหี้ยผมไม่ได้ไป
เอางี้ปล่อยศพก่อนปล่อยศพก่อนเพื่อให้มันไม่ไกลให้มันไม่ไกลนะให้มันไม่ไกล
ขึ้นรถมารถสี่มารถสีขาว
ไอ้เฮียบิ๊กฟุตเหยียบกูตายไอ้สัตว์
อะไรครับว่าไงครับ
กูโดนบิ๊กฟุตเหยียบตาย
ไอ้อะไรจะยิงอะไรจะขึ้นยังไง
ไม่เดี๋ยวมึงตายแล้ว
เอาพี่ตี
อะไรตายแล้วอะไรตื่นมาแล้วอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
แล้วคนอื่นเขาจะวิ่งไปยังไงล่ะ
รถสี่พี่รถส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 ี่
ขอขึ้นก่อนเลยขอขึ้นก่อน
รถสี่พี่ตี
โอเคโอ้ยกูตายอีกแล้ว
เขาไหล
มาจอดก่อน ไอ้เจอมาจับก่อนมาจอดก่อน
นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่ตี
ก็อยากอยู่นิ่งๆอยู่มันไหลไม่หยุดเลย โอ้ยพอแล้วพอแล้วน้องพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่มีชีวิตพี่มีชีวิตเชื่อพี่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  น้องเชื่อพี่ไป airdrop เถอะไป airdrop กันเถอะเออไป airdrop กันเลย
ไม่เอาพี่อยากได้ของไม่มีอะไรทำแล้วไม่มีของฟาร์มต้องเอาเงินไปซื้อของเนี่ยเฮีย
ไป airdrop เถอะน้องไป airdrop
เตีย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 
ผมจะเอา
ไอ้เจิด ไอ้เจิดไป ไอ้เจิดไป อะไรอ่ะใครมันไปเอา เฮ้ย ไอ้เฮีย เฮ้ย เฮ้ยเอา เฮ้ยเอา ไอ้จืด เฮ้ยทำไม เฮ้ยทำไมมันเหมือนกูจังวะ ไอ้เหี้ยทำไมเหมือนพี่จังวะ
เตีย
มึงชุบกูดิ เออ มึงจะรอใครล่ะไอ้เหี้ยมันมากันแล้ว
รอพี่อาขอเถอะ
ไอ้เหี้ย
RAVEX 888โดน
ยายา
ขอเถอะขอ
ยายายา
อ
คุยมาเชเต้ม่วงมาได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยผู้หญิงคนนี้มีมาเชม่วงได้ไงอ่ะ
ลงดิลงไปลงดิลงไปลงดิ
ไอ้เหี้ย ผู้หญิงคนนี้มีมาเชม่วงได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย เอาเฮ้ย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 เอา อะไรอ่ะเฮ้ยเอากูไปไหนอ่ะเฮ้ย คืออะไรหมายเรียก story คืออะไรวะ ห่อศพเหรอกูโดนห่อศพได้ด้วยเหรอ
ทุกคนครับมาเจอกันลูกบอลตรงนี้ เดินเอาง่ายสุด
พี่ทำเพื่ออะไรวะ พี่ ทำเพื่ออะไรอ่ะ อะไรอ่ะอีกนิดเดียวก็รอดแล้วอ่ะอีกไม่ก็อีกนิดเดียวน้องพี่ก็บอกว่าน้องจะได้ 2 นาทีอ่ะ
ไม่ กูจะให้เดี๋ยวกูจะให้เวลามึงหนีไม่ต้องกลัวกูแฟร์ที่สุด
แฟร์ยังไงอ่ะ
จะชุบมึงขึ้นมาเอาเก้านี่ไงอยู่ใกล้ๆนี่ไงโง่
นี่โดนห่ออยู่เนี่ย
ไม่ได้โดนเดี๋ยวจะทุบไงมึงเข้าใจไหมเดี๋ยวจะทุบไง งงอะไรเนี่ยจะทุบ
แล้วไงต่อ
ก็จะทุบไง
แล้วไงต่อ
วิ่งไปไง
ตะกี้มีรถตะกี้ก็หาวิธีรอดได้อ่ะ
ไม่ได้สิ
วิ่งไปไหน
มันไม่รอดมันไม่รอด
จะวิ่งไปไหนเนี่ยดูดิ
ไม่อยู่ข้างหลังนี่เองทีซีอ่ะ
คือให้วิ่งไปถึงทีซีให้ก่อนโดนคนตีอะเหรอ
เออ
ถ้าวิ่งได้คือรอด
ใช่
แล้วมันใช้ปืนได้
อะไรใครใช้ปืนได้
คนอ่ะเขาก็มีปืนกันนี่
ใช่
แล้วจะวิ่งหนียังไง
มึงก็มีไง
ไม่มีกระสุน
เดี๋ยวก็มีกระสุนน่ะ อยู่ตรงนี้นะครับปัดคูณ2อ่ะเพิ่มเป็น3ใบแล้วกัน แต่คนที่ชนะก็คือสมมติถ้าไอตีได้คือไอตีได้แค่1ใบแต่ถ้าเป็นคนอื่นได้3ใบไปแจกเพื่อน อะไร
เฮ้ย
อะไร
ฟอร์มแฟร์อยู่ไหน
คนเดียวไง โอ้ก็มึงได้ก็มึงมีคนเดียวไงคนอื่นเขามา
ก็คนเดียวที่ต้องหนีทั้งประเทศอ่ะ
ก็ใช่ไง
เฮ้ยพี่บ้าปะเนี่ย
รอก่อนครับรอก่อนครับรออ้าวเฉย ไอ้บ้า
เหมือนกันลุงเพราะผมก็ต้องการ
เดี๋ยวให้เขามายืนตรงนี้กันประมาณสัก เดี๋ยวรอคนมาก่อนแล้วก็
2-3 คนก็พอแล้ว
ไม่ได้ต้องรอประมาณสัก5 นาที
เฮ้ยโอ้โหดูดิ
ถ่ายรูปไปด้วยเฉย
เฉยต้องตายอ่ะ เฮ้ยมันไม่มีใครเล่นหรอกมันไม่มีใครสนใจหรอกบัตรคูณ2อ่ะ
หนีครับตอนนี้เขาอยู่เขาโคเคหมดเขาไปล่ามึงไงเขายังไม่ขับรถมาเลย
เขาไม่สนใจหรอกโอ้
เอางี้
RAVEX 888 โดเนทมา
เดี๋ยวกูจะเปิดวงช่วยมึง อีกวงหนึ่ง
10 บาท
ฟ้าผ่า
เออ
หมดแล้วขอ
อย่างนี้ชอบ
โอเคไหม
คืนหน่อยโอนไป 300,000 มั้งถ้าจำไม่ผิด
เดี๋ยวกูเปิดให้กว้างที่สุดเลย ให้กว้างมากๆเลยฟ้าผ่า
<laughs> ได้ อ่ะแล้วกูก็โดนด้วยสิแล้วกันอ่ะ ไอ้เหี้ย กูก็ต้องอยู่ในวงด้วยสิถ้างั้นถ้าคนอื่นอยู่ในวงอ่ะโอ้พีเอส
เดี๋ยวกูป้องกันฟ้าผ่าให้มึง
ป้องกันยังไง เอางี้ถ้าโดนฟ้าผ่าชุบไปหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าทำได้ป่ะเดี๋ยวกูดู อ่ะได้
เออ
อ่ะได้
คือกูตายอ่ะ เนี่ยพอแล้วแค่นี้แหละมันมีคนเล่นแค่นี้ทั้งประเทศมัน
ไม่ได
ออนกันแค่นี้เขาไม่ได้ออนกันมากกว่านี้แล้ว
้ ไม่ได้
ไม่มีใครมาแล้วเนี่ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วมากันแค่นี้แล้วหนึ่งสองสาม
ยังไม่พอ
สี่ห้าหกหกคันพอแล้วมันหมดแล้วจะรออะไรอีกอะมันหมดแล้วเขาเล่นกันแค่นี้ ฮัลโหล เฮ้ย โอ้
ยังคนอื่นยังไม่มาเลยเนี่ยเขากำลังมากันเนี่ยเห็นไหม
ควยโดเนทมา 10 บาท
SR ก็มาแล้วเนี่ยมาช่วยมึงแล้วเนี่ย
YouTube Premium หมดครับ ขออภัยด้วยนะครับ
อืม
แต่บอกกรุว่าของมีเดี๋ยวรีบทักหาสรุปไม่ทักให้ความหวังกรุมาก
อืม
แล้วอีกอย่างเมื่อวานโดมาด่าไม่ขึ้นอีก เพลงก็ไม่ได้ฟังโดก็ไม่ขึ้นมุงชื่ออะไรนะ
ใช่ ไอ้ยี่นี่โดเหมือนพี่ตูนชิบหายไอ้สัตว์กูนึกว่าพี่ตูนไอ้เหี้ย
อีก2 นาทีเฉย
พอแล้ว
อีก2 นาที
พอไปเลย
ให้1 นาทีแล้วกัน
ให้วิ่งก่อนหนึ่งนาทีขอวิ่งก่อนหนึ่งนาที
1 นาที
ขอวิ่งก่อนหนึ่งนาทีขอวิ่งหนีก่อนข้อเตือน
ไม่ได รอก่อนสิ1 นาทีเอง
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ
ใช้ปืนใช้อะไรได้หมดเลยนะครับปืนได้หมดเลยนะปืนได้หมดเลยนะ จะใช้ปืนใช้อะไรก็ได้นะครับ
โอ้ไอ้เหี้ยดูแล้วถือมาเชมั่วหมดเลยอะ
แต่ถ้าไอตีใกล้ถึงไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวผมหยุดเอง
ไปไอ้ตะไคร้กูตายนะพี่ให้ใครได้อุ้มไปเลยแล้วมันเล่นกันเองกูไม่วิ่งหนีละไอ้เหี้ยยังไงกูก็ตาย จะให้เล่นทำไมเนี่ย โอ้ ครบแล้ว1 นาทีแล้วไปเร็ว
โอเค เดี๋ยวกูคือ <coughs> การเริ่มนะก็คือมึงต้องกระโดดลงมาโอเคป่ะกูจะให้มึงยืนอยู่บนนี้ก่อนโอเคไหม โอเคป่ะ
อืม
มึงจะเริ่มตอนไหนก็ได้แล้วแต่มึง
คือ
เริ่มตอนไหนก็ได้
ถ้าลงก็คือเริ่มเหรอ
ใช่ลงก็คือเริ่มเลย
ฮะ
ลงก็คือเริ่ม ถ้ามันลงตอนไหนก็คือเริ่มเลยนะถ้ามันลงตอนไหน
เอากูยังไม่ลงนะ ยังไม่ลงนะเอ้ยยังไม่ลงจากหลังคาเลยลงจากหลังคาเลย
รอ
เอ้ย
เดี๋ยวเพิ่งเอาลงแล้วเดี๋ยวไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยพอเหอะเฮ้ยพอเหอะเฮ้ยมันเป็นของไม่มีค่าเลยทุกคนอย่าไปเอาเลย
คูณสองผมหมดแล้วพี่คูณสองผมหมดผมต้องใช้ฟาร์มพี่
โอ้ โอ้ย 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 พอพอพอเหอะ
เขากำลังไปขึ้น
โอ้ย
ข้างบนข้างบน
โอ้ยกูตกกูตาย มึงก็ลงมาเลยมึงก็ลงมาเลยนั่นแหละนั่นแหละมึงก็จะเหมือนกูไงโง่ เว้ยเอ้ยกาฟิลมึงโง่จังวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยที่ขับรถอย่างเกียร์นะไอ้เหี้ยที่ขับรถเขาบอกห้ามใช้รถเว้ย เขาบอกห้ามใช้รถไอ้เหี้ยที่ขับรถลงมาคืออะไรอ่ะเฮ้ยแอดมินแจ้งดิแอดมินแจ้งดิ ไอ้เหี้ยที่ขับรถน่ะ คนอื่นเขาวิ่งกันลงมาบ้างน่ะดูดิไอ้เหี้ยนั่นสไลด์ลงมาเลยอ่ะไม่เห็นปะไอ้เหี้ยนั่นสไลด์ลงมาเลย เฮ้ยขอฟ้าผ่าหน่อยขอฟ้าผ่า เออนี่แหละไอ้เหี้ยคนแบบนี้ต้องเจอคนแบบนี้แหละเหลี่ยมมาเจอเหลี่ยมกลับเอาดิ เอาไอ้เหี้ยตุ้มตามไปตีข้างหลังตาย <laughs> คนข้างหน้าไม่ตายไอ้เหี้ยข้างหลังตายไป เอาพี่ไปน้อง เอาพี่ไป เอาพี่ไป
ขอห้ามใช้รถไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ไปไปพี่ไปไปไป
โอ้โหมากันเติมมาไอ้เหี้ยมากันเติมมาไอ้สัตว์ โอ้ไอ้เหี้ยคือพี่เอาง่ายๆทุกคนคือกูไม่รอดอยู่แล้วเว้ย
เอา ตามด้านหลังเข้าพี่
ลงเลย ขอแม่โฮ
คลิปมา
เสื้อเหลือง
ไอ้เหี้ยมันมีคนวิ่งผ่านหนีปะ อยู่ทางอื่นอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยจะตายกันเต็มอ่ะตายกันเต็มอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยคนนี้ฉลาดไอ้เหี้ยคนนี้ฉลาดจริงไอ้เหี้ยแต่ใช้มาเชตีกูไอ้จืดตายได้สัตว์ บ้า ไอ้เหี้ยฟ้าผ่าไอ้เหี้ยฟ้าผ่าวิ่งชิ้นนี้ไอ้เหี้ยนี่ดวงดีจัดเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่พาไอ้เหี้ยพาหนีเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ได้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่พาหนีไอ้เหี้ยนี่พาได้เฮ้ยไอ้เหี้ยบ้าจัดเลย
ฟ้าลงโทษ <laughs> แล้วเขาตีกันทำไมนะ
กูต้องอุ้มพี่ตอมก่อน
ไหนอะมาเอาไปให้ใครอะเฮ้ยมึงวิ่งไปไหนกันอะเฮ้ยมึงวิ่งไปไหนกันอะเฮ้ยมึงวิ่งไปไหนกัน เฮ้ยมึงรู้เหรอไปไหนอะ เฮ้ย แล้วใครได้อะมึงรู้เหรอใครได้อะ ใครจะได้จากที่เนี่ยใครจะได้อะ
นะครับในห้องทำงานในสุดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเซริวได้ไปเซริวไปเซริวไปเซริวได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเซริวได้ไอ้เหี้ยใครอะไอ้เหี้ยใครอะตบมือ เอ้
โอเค
แรงหนุกเลยอ่ะ
เอามาสามคนเอามาสามคนในเนี่ยอยู่สามคนเนี่ยอ่ะเนี่ยอยู่สามคน
เอ้
เนี่ยพอแค่นี้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใครวะมึงใครอะ
มาต่อแถวมาต่อแถวมาต่อแถว
อมยิ้มครับพี่อมยิ้มครับ
ไอ้เหี้ยอมยิ้มมึงเก่งจัดไอ้สัตว์น้อง ไอ้เหี้ย ไอ้อันนี้เสร็จ นี่ใครอ่ะ
จูครับจู
ไอ้เหี้ยของจริงจัดของจริงจัด ของจริงจัดก็ดูแล้วกันนะครับว่าน้องหนึ่งใครอ่ะ ดูแล้วกันเนาะ พยายามอ่ะ ดูแล้วกันเนาะพยายามขัดขวางแค่ไหนก็ไม่สามารถลบล้างน้องหนึ่งได้หรอก
เลข891
ครับ
วนรอตรงน้ำพุตั้งหลายรอบ
โอ้ยเอ้ย
ต่อแถวครับต่อแถวครับต่อแถวเลยคนที่มาร่วมกิจกรรม
เซริวได้เฮียเซริวไปที่หนึ่งไอ้สัตว์
ครับผม
งงจัดเลย
ไม่เดี๋ยวใครร่วมมันมาจากเมืองบนไหมนี่
ประกาศไปเลยประกาศไปเลยข้างนอก
ประตูปิดประตูไอ้เฉยไอ้เฉยล็อกประตูไอ้เฉยไอ้เฉยปิดแล้ว พอแล้วพอแล้วพอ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 
เฮียเกียร์ไหนอ่ะ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วตอนแรกจะบอกให้เข้ามาข้างใน
เองได้ยังไอ้หนุ่ม
ได้แล้วครับ
โอเคได้ออกไปเลยได้ออกไปเลย
แล้วตัวผมรอดไหมครับแอดมินผมรอดไหมครับเนี่ย
ไม่รอด
โอ้
ไปเลยมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงได้ยัง844น่ะ
จริงๆหมดแล้วไปแล้ว
ได้ยัง
ยังครับ
ยังครับลุง
844
โอ้แต่ละคนกูจำหน้าไว้หมดเลยโอ้โหแต่ละคนอะมันหิวอะ
โอ้อย่าเพิ่งดี
ไอ้เหี้ย
844ได้แล้ว844ครับ
ตายครับเพิ่งเกิด
25
ไหนให้กูออกไหนวะ
ออกเลยครับได้แล้วเราอ่ะ96
อ๋อโอเคเดี๋ยวนะ เซ็งเลยเฮียข่วยกูจะไปรอดยังไงวะ ไอ้เฮีย กูจะเอาชีวิตรอดยังไงวะ โอ้ยวิยมรสุมไม่ได้ทุกคนโอ้โดนเกลียนโอ้ตายหมด
อ้าว
ไอ้เฮีย
พี่เตเดี๋ยวเขาหน้าผมช่วยนะ
มาไม่ถึงเนี่ย
มันคนช่วยเว้ยไอ้เฮียมันคนช่วยกันเว้ยกูบอกว่ากูแบ่ง
ผมช่วยพี่นะ
เฮียได้ทั้ง3 ใบ
พี่แบ่งได้ไหม
เออก็กูแบ่งกูก็บอกอยู่
มี
เนี่ยมี
เนี่ยมึงไม่ได้สักคน ไอ้เหี้ยจริงป่ะ
โดนเกลียน
แม่งโดนเกลียนเว้ยปิดประตูไม่ให้เข้าเฉยเลยเล่นตั้งแต่แรกโอ้
ไป
เป็นคนเจอตั้งแต่แรกด้วย
ไปไหนแล้วเนาะ
พี่มาสาวเนี่ยไปกับสอง
คุณหมอครับคุณหมอ
ครับ
พี่เสร็จ